โอเคนะครับผมนี้ก็เป็นยอดเงินที่เราเพิ่งได้รับมานะครับจำนวนเงินนะครับอยู่ที่ สองร้อยสามสิบ บาทจุดศูนย์เก้า สตางค์นะครับผมอันนี้เป็นยอดเงินที่เราถอนไปเมื่อกี้ถอนปุ๊บเงินเข้าทันทีรอไม่นานนะครับผมอันนี้ทำฟรีไม่ได้ลงทุนนะครับ ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับ วันนี้นะครับก็มาสอนวิธีการนะครับหาเงินฟรีสำหรับ Bitcoin นะครับผมเพราะว่าราคา Bitcoin ตอนนี้ก็กำลังสูงเลยนะครับอยู่ที่ สองล้านหนึ่งแสนสามหมื่นสามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับกระเป๋าที่ผมเปิดอยู่นะครับตอนนี้ก็คือกระเป๋า Coinbase นะครับเพื่อนๆคนไหนนะครับยังไม่มี Coinbase นะครับก็ไปหาสมัครให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่ามันจำเป็นต้องใช้นะครับสำหรับ Coinbase ในการรับเหรียญหรือว่าการเก็บเงินจากแอปต่างๆเว็บไซต์ต่างๆนะครับเพราะว่าบางเว็บบางแอปเนี่ยมันใช้ Coinbase ในการรับเงินเฉพาะนะครับผมตอนนี้ผมมียอดเงินในพอร์ตนะครับหรือว่าในกระเป๋า Coinbase นะครับ หนึ่งพันสี่ บาทจุดเก้าเก้า สตางค์นะครับอันนี้ได้จากการทำเงินฟรีเก็บเหรียญต่างๆมาเรื่อยๆนะครับอันนี้ไม่มีการลงทุนนะครับผมเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูในส่วนของ Bitcoin ก่อนนะครับเพราะว่าผมก็เก็บมาทีละนิดทีละน้อยนะครับถึงแม้ว่ามันเป็นเงินที่ไม่เยอะแต่เราก็สามารถเก็บได้เรื่อยๆนะครับผมนะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มองว่าเฮ้ยมันได้เงินน้อยได้ช้ากว่าจะได้แต่ละบาทเนี่ยก็แนะนำนะครับปิดคลิปแล้วก็ไปทำอย่างอื่นเลยนะครับผมเพราะว่าผมก็ไม่ได้บังคับเนาะผมมาแนะนำช่องทางที่มันสามารถทำเงิน ฟรีได้โดยที่เราไม่ต้องลงทุนนะครับเหมือนกับการหยอดออมสินทีละนิดทีละน้อยนะครับผมตัวนี้นะครับเป็นเงิน Bitcoin นะครับที่ผมมีนะครับเฉพาะ Bitcoin นะ แปดร้อยสิบเอ็ด บาทนะครับผมที่มันเป็น หนึ่งพัน เนี่ยก็รวมจากเหรียญอื่นด้วยนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นประวัติการรับเงิน Bitcoin มานะครับทุกช่องทางที่ผมทำ Bitcoin ได้ผมก็จะเก็บมาทีละนิดทีละน้อยนะครับ ศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง สตางค์เนี่ยผมก็เก็บนะ นะครับสี่สิบ บาทห้าสิบ บาทเก้าสิบ บาทหกสิบ บาทร้อยกว่าบาทสี่ บาทสามร้อย บาทนะครับผมอันนี้ก็เก็บมาเรื่อยๆนะครับผมเก็บฟรีมาเรื่อยๆนะครับสำหรับแอปไหนที่มันทำ Bitcoin ได้เราก็เก็บมาก่อนนะครับอ่า คว้าเอาไว้ก่อนสำหรับโอกาสนะครับเพราะว่าในอนาคตเราไม่รู้ว่าราคา Bitcoin มันจะขึ้นไปสูงแค่ไหนนะครับผมเราไม่รู้ว่าในอนาคตเนี่ย มันจะมี Bitcoin สักเท่าไหร่นะครับผมเราก็สามารถเก็บตั้งแต่ตอนนี้เก็บไปเรื่อยๆเหมือนกับการหยอดออมสินไว้นะครับเพื่อในอนาคตเนี่ยมันจะได้เป็นก้อนที่เยอะขึ้นนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับว่าจะทำเงินอย่างไรในส่วนของ Bitcoin นะครับผมสำหรับแอปที่ผมใช้ในการหาเงิน Bitcoin นะครับก็คือแอปทั้งหมดนะครับของค่าย Givvy นะครับแอปทั้งหมดนี้นะครับผมได้สอนวิธีการสมัคร ถอนเงินไปทั้งหมดแล้วนะครับ ใครที่ติดตามก็น่าจะได้รับชมไปบ้างแล้ว ส่วนรายละเอียดเนื้อหาทั้งหมด เจ็ด แอปนี้นะครับ ผมจะใส่ไว้ให้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็เข้าไปทำกันได้เลยในแต่ละแอปนะครับ ผมได้สอนไว้อย่างละเอียด กรุณาดูแล้วก็ทำตามที่ผมสอนได้เลยนะครับทำฟรีทุกแอปนะครับ ไม่มีการลงทุน ไม่มีการเสียเงินใดๆทั้งสิ้นนะครับผมอ่ะเดี๋ยววันนี้จะทำการถอนเงินให้ดูเป็นตัวอย่างเป็นแนวทางในการทำเงินฟรีนะครับผม สำหรับการถอนเงินนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องถอนเงินผ่านเว็บไซต์นะครับของเขานะครับ ผมเป็นเว็บไซต์ของ Givvy นะครับ ใครที่ทำแอปแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าการถอนเงินตรงไหนนะครับ ก็ลิงก์การถอนเงินเนี่ยผมจะแนบไว้ให้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดเลยนะครับ ก็กดเข้าไปล็อกอินนะครับล็อกอินตามแอปเลยนะครับ แอปไหนที่เราเข้าสู่ระบบด้วย Facebook เราก็ใช้ Facebook ถ้าแอปไหนเราใช้ Google เราก็ใช้ Google นะครับ ผมแนะนำอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเราไม่อยากมากดลิงก์ใต้คลิปผมบ่อยๆนะ ก็ให้เรากดตรงจุดสามจุดด้านบนขวานะครับ กดเข้าไปปุ๊บเนี่ย ให้เราทำการเพิ่มลงในส่วนของหน้าจอหลักมือถือของเราเลยนะครับ อ่ะ ผิดอันนะครับผม อันนี้นะ นี่ครับ เพิ่มลงในหน้าจอหลักมือถือของเราเลยนะครับ มันจะทำให้เราเนี่ยกดผ่านหน้าจอหลักของเราได้เลยทันทีนะครับ เหมือนกับแอปเลยนะครับผมประมาณนี้เนาะ ผมไม่ได้เพิ่มไว้นะ เพราะว่าผมจะเข้าผ่านตัว Google Chrome อยู่แล้วนะครับผม โอเคครับผมก็เข้าสู่ระบบของเว็บไซต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วเนี่ย ถ้ามันขึ้นแบบนี้ก็คือทางแอปนะครับ มีกิจกรรมการชวนเพื่อนอยู่นะครับ ก็ไปแนะนำเพื่อนได้นะครับ รับเงินสูงสุดอยู่ที่ สามร้อย ดอลลาร์ หรือประมาณ เก้าพันเก้าร้อยหกสิบหก บาทไทยนะครับผม วิธีการเชิญเพื่อนหรือว่ากฎกติกาการรับเงินเนี่ยเขาก็เขียนบอกตรงนี้นะ ถ้าของใครไม่เก่งภาษาอังกฤษหรือว่าอ่านไม่ออกเลยก็ใช้ตัว Google แปลภาษานะครับ หรือใช้ผ่านเบราว์เซอร์ Google Chrome นะครับ เพราะว่ามันจะแปลเป็นภาษาไทยได้นะครับผมอ่ะ นี่มันกำลังแปลภาษาไทยอยู่นะ แต่กากบาทปิดไปก่อนนะครับ สำหรับเว็บไซต์นี้นะครับ มันเป็นในส่วนของการแลกเปลี่ยนคะแนนเป็นเงิน แล้วก็มีในส่วนของการเข้าร่วมรับเงินฟรีด้วยนะครับ วิธีการรับเงินฟรีก็คือตรงนี้เลยนะครับ นี่กดเข้าไปนะ สูงสุดอยู่ที่ประมาณ แปดร้อยสิบแปด ปอนด์นะครับ ประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน บาทไทยนะครับผม อันนี้ยังไม่มีใคร คนไทยที่เคยได้รับนะ ผมก็ยังไม่เคยได้รับสูงสุดนะครับ ผมได้รับแค่ ศูนย์จุดหนึ่งสอง ปอนด์นะครับผมก็ได้ลงคลิปไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับสำหรับการรับเงินนะครับ วิธีการเล่นตรงนี้เนี่ยจะเล่นอย่างไรนะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาเขียนบอกไว้ชัดเจนนะครับ วิธีการหาตั๋วนะ เราจะต้องมีตั๋วก่อน ตั๋วก็คือตรงนี้เลยนะ ตั๋วได้จากช่องทางไหนนะครับหนึ่งนะครับ จากการเข้าไปเล่นเกมนะครับของของเขานะครับ ทั้งหมด เจ็ด เกมที่ผมได้เปิดให้ดูตอนเริ่มต้นนะครับ ทั้งหมด เจ็ด เกมก็คือเข้าไปเช็คอิน เข้าไปใช้งานแอปนะครับ ทุกวันนะครับ เราก็จะได้รับตั๋วมา สาม ตั๋วนะครับ แล้วก็ทำภารกิจนะครับในแอปเกมต่างๆนะครับผมทำภารกิจเสร็จสำเร็จอ่าสำเร็จนะครับ เราก็จะรับอีก ห้า ตั๋วนะครับ รวมเป็น แปด ตั๋วนะครับ อันนี้ก็สามารถไปทำได้ อันนี้ผมก็ทำตั๋วมานะ หนึ่งพันแปดสิบแปด ตั๋วเนี่ยผมทำจากการเล่นเกมมานะครับ ก็ได้รับมาฟรี วิธีการลุ้นรับเงินตรงนี้นะครับ เมื่อเรามีตั๋วแล้วนะครับ ให้เรามาดูนะครับว่าเราจะลงลุ้นรับอันไหนนะ ผมแนะนำให้เราดูตั๋วตรงนี้ก่อน ตั๋วที่มีคนลงไปแล้วเนี่ยทั้งหมดกี่ตั๋วแล้วก็เวลาที่จะหมดเนี่ยอีกกี่นาทีนะครับผมอีกกี่นาทีถ้าเรามีตั๋วเยอะเนี่ยผมแนะนำให้เราเกทับไปเลยนะฮะกดจอยนะครับ อ่าอย่างเช่นผมมี หนึ่งพัน ใช่ไหม อันนี้ผมได้ spin ก่อนนะ spin นะครับ spin เพื่อลุ้นรับในส่วนของเหรียญดอลลาร์นะครับแล้วก็เหรียญทองนะครับแล้วก็ไอเทมที่จะใช้ในการเล่นเกมนะ นะครับผมประมาณนี้สำหรับการหมุนเนาะอันนี้ผมได้อ่า ไอเทมในการเล่นเกมมานะโอเคกดรับไปก่อนนะครับ ผมจะทำการเกทับไปเลยนะครับโดยการใส่ยอดทั้งหมดเลยนะกดเข้าไป max ไปเลยนะครับ หนึ่งพันแปดสิบแปด นะครับเหลือเวลาอีกสี่สิบสี่นาทีนะครับกดจอยไปนะ อันนี้จะได้หรือว่าไม่ได้อันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับผมผมก็ลงไปก่อนนะครับเผื่อฟลุกได้มานะครับ ศูนย์จุดสองหนึ่ง นะครับมันเป็นเงินไม่กี่บาทหรอกครับผมแต่เราก็อยากได้รับมาฟรีนะครับ เมนูทั้งหมดของแอปจะอยู่ที่ด้านล่างนะครับตรงนี้เลยนะ นะครับอันแรกนะครับก็คือหน้า dashboard นะครับ dashboard นะครับก็จะมีในส่วนของเกมต่างๆที่เราดาวน์โหลดหรือว่าติดตั้งนะครับนี่ เกมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับในส่วนของแอปแรกกับแอปนี้นะครับผม Givvy กับ Play and Earn เนี่ยมันเป็น แอปแยกกันนะคะแนนจะแยกกันนะครับในเราเนี่ยสามารถถอนเงินในแอปได้นะไม่ต้องถอนในเว็บก็ได้นะครับแต่ผมแนะนำให้เรามาถอนในเว็บจะง่ายสุดนะครับเพราะว่าเอายอดเงินทั้งหมดทั้งเจ็ดแอปเนี่ยรวมกันเป็นหนึ่งนะครับวิธีการนะครับก็ให้เรากด ด้านล่างขวามือตรงนี้นะครับมันจะมีเมนูนะครับขึ้นมาแบบนี้แล้วเราก็เลือกไปที่การแลกเปลี่ยนนะครับผมจากนั้นเนี่ยก็ให้เราทำการแลกเปลี่ยนคะแนนเป็นเงินก่อนนะครับคะแนนที่เรามีจากการเล่นเกมนะครับผมก็จะแสดงตรงนี้ นะครับเห็นไหม อันนี้ทั้งหมด ห้าแอปรวมเป็นหนึ่งนะครับ ห้าแอปรวมเป็นหนึ่งสำหรับคะแนนเนาะก็ให้เรากดบวกคะแนนไปเลยบวกแบบนี้แล้วเราก็ ดูยอดเงินที่เราได้รับมานะครับ ศูนย์จุดศูนย์หก นะครับ กดตรงนี้จะยอดเงินจะขึ้นมาตรงนี้เลยนะครับโอเคแบบนี้นะครับแลกเปลี่ยนให้หมดนะโอเคนะครับผมก็ได้ทำการแลกเปลี่ยนคะแนนหมดเรียบร้อยแล้วนะครับวิธีการถอนนะครับให้เรากดที่เมนูเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เลือกไปที่ withdraw หรือว่าถอนนะครับในเมนูที่สองนะ การถอนเงินมีเจ็ดช่องทางนะครับผมแนะนำการถอนเนี่ยให้ถอนเข้า Coinbase จะเร็วมากถอนปุ๊บเงินเข้าทันทีนะครับรอไม่นานนะใครที่มี PayPal อยากจะถอน PayPal ก็ถอนได้นะครับแต่การถอน PayPal มันใช้เวลาสามวัน Binance สามวันนะครับแล้วก็ขั้นต่ำสูงนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยอาจจะโดนหักค่าธรรมเนียมด้วยนะครับสำหรับ PayPal นะ สำหรับ Litecoin นะครับ Litecoin เนี่ยใช้กระเป๋าไหนก็ได้ในการรับเงินนะครับผมกระเป๋าไหนได้เลยทุกกระเป๋านะครับ ผมจะถอนที่ Coinbase นะครับเลือกไปที่ Coinbase เลื่อนลงไปด้านล่างนะครับ สำหรับช่องนี้กรอกอีเมลของบัญชี Coinbase นะครับอีเมลที่เราใช้เข้าสู่ระบบของ Coinbase นะกรอกลงไปเลยนะเพื่อที่จะใช้ในการรับเงินแล้วก็กรอกยอดเงินตรงนี้นะครับผมจะถอนทั้งหมดเลย ห้าจุดศูนย์สาม นะครับผม จากนั้นนะครับผมก็เลื่อนลงมานะครับ เมื่อเรากรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตรวจสอบอีเมล ตรวจสอบยอดเงินนะครับ แล้วก็กด withdraw ตรงนี้ หรือว่ากดถอนเงินนั่นเองนะครับ อ่าขึ้น success เรียบร้อยแล้วนะครับ การถอนเงินเนี่ยเรียบร้อยแล้วครับผมถอนปุ๊บเงินเข้าทันทีนะ นะครับ จะมีอีเมลแจ้งเตือนเข้ามานะครับ ว่ามีการโอนเงินให้เราแล้วนะครับ เดี๋ยวผม refresh ตรงนี้ก่อนนะครับผม อ่ายอดเงินถูกตัดนะครับ อ่ามาดูที่ประวัติการถอนได้นะ นี่นะครับ ประวัติการถอนนะครับ กดส่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมถอนไปก็หลายครั้งแล้วนะ นี่นะครับ ประวัติการถอนเงินนะครับ จ่ายเงินจริงแน่นอนนะโอเคนะครับผมนี้ก็เป็นยอดเงินที่เราเพิ่งได้รับมานะครับจำนวนเงินนะครับอยู่ที่ สองร้อยสามสิบ บาทจุดศูนย์เก้า สตางค์นะครับผม อันนี้เป็นยอดเงินที่เราถอนไปเมื่อกี้ถอนปุ๊บเงินเข้าทันทีรอไม่นานนะครับผมอันนี้ทำฟรีไม่ได้ลงทุนนะครับทำแล้วได้เงินจริงแน่นอนรับประกันเลยนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่เคยทำนะครับในส่วนของการเล่นเกมนะครับก็ไปเล่นกันได้วิธีการสมัครทุกแอปนะครับจะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ